สวัสดีค่ะ อาจารย์อลิสาภาควิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ต่อเนื่องเรื่อง pricing นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องของกลยุทธ์ในการกำหนดราคาสำหรับส่วนผสมผลิตภัณฑ์หรือ product mix pricing นะคะ ในกรณีที่ธุรกิจเรามีผลิตภัณฑ์ขายมากกว่า หนึ่ง ชนิดนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือการกำหนดราคานะคะของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในบริษัทเพื่อให้เกิดกำไรสูงสุดของบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะ ก็จะมีอุปสงค์ที่ต่างกัน มีต้นทุนที่ต่างกันนะคะ อาจจะมีการแข่งขันกันในการขายนะคะ ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องกำหนดราคาให้เหมาะสมนะคะ เพื่อให้เกิดกำไรสูงสุดนะคะ ทีนี้เรามาดู หก กลยุทธ์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะ loss leader pricing เป็นการกำหนดราคาผลิตภัณฑ์รายการหนึ่งในบริษัทนะคะ ซึ่งอาจจะกำหนดราคาขายที่ต่ำมากถึงกับขั้นขาดทุนก็ได้นะคะ แต่วัตถุประสงค์ของเราคือเราไม่ได้จะทำกำไรจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่เราต้องการให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นเหมือนแม่เหล็กค่ะ ดึงดูดให้ลูกค้านะคะ เข้ามาในร้านค้าของเราใช่ไหมคะ leader นะคะ lead ลูกค้าเข้ามาในร้านของเรา แล้วสิ่งที่เราหวังก็คือนอกจากซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็น loss leader แล้วนะคะ ลูกค้าอาจจะมาซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำกำไรได้มากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะมีการขายนมแบรนด์ดังนะคะ ในราคาที่ถูกเพื่อหวังว่าเวลาลูกค้ามาซื้อนมแล้วนะคะ เขาก็จะมาซื้อของอย่างอื่นในซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่มเติมนะคะ วิธีที่สองนะคะคือ optional feature pricing เป็นการกำหนดราคาโดยมีผลิตภัณฑ์หลักหรือ main product ที่เรากำหนดในราคาที่ไม่สูงนะคะ แต่เราจะมี option หรือมีทางเลือกที่ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมและจ่ายเพิ่มได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น บริษัทผลิตรถยนต์ อาจจะมีรถตัว basic นะคะ แต่เราสามารถปรับเพิ่ม Sound System ของรถให้ดีขึ้นนะคะ เราอาจจะเพิ่มเรื่องของ Safety Package นะคะสำหรับรถยนต์ของเรา แล้วเราก็สามารถเคลือบสีเพิ่มได้ ซึ่งสิ่งที่เราเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ เราจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม Optional Feature Pricing ก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อที่ให้ลูกค้าสามารถจ่ายในระดับที่ตัวเองไหว และ Customize หรือปรับผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตนเองมากขึ้นนะคะ วิธีที่สามเรียกว่า Captive Pricing นะคะ เป็นการดึงดูดลูกค้าโดยการกำหนดราคาผลิตภัณฑ์หลักนะคะ ในราคาที่ถูก แต่เราหวังจะทำกำไรกับ accessory หรือเป็นไงคะ อุปกรณ์เสริมนะคะ ที่เราต้องใช้กับผลิตภัณฑ์หลัก ยกตัวอย่างนะคะ เครื่องกรองเครื่องฟอกอากาศค่ะ ตัวเครื่องอาจจะราคาไม่แพงมากนะคะ ห้าพัน บาท แต่ทุกๆเป็นไงคะ หก เดือนนะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น เมื่อแผ่นฟิลเตอร์หมดอายุก็เป็นไงคะ เราจะต้องเปลี่ยนแผ่นฟิลเตอร์กรองอากาศนะคะ ซึ่ง ตัวเครื่อง ห้าพัน แต่แผ่นฟิลเตอร์อาจจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ซึ่งบริษัทก็หวังรายได้ต่อเนื่องระยะยาวจากการขายฟิลเตอร์นะคะ ตัวอย่างคลาสสิกในหนังสือจะเป็นเรื่องของปรินเตอร์กับหมึกปริ้นนะคะ เครื่องปรินเตอร์จะถูกนะคะ แล้วบริษัทก็จะทำรายได้จากหมึกพิมพ์นะคะ หรืออีกตัวอย่างที่พบบ่อยในหนังสือก็จะเป็นเรื่องของมีดโกนนะคะ กับตัวด้ามของมีดโกนจะขายในราคาที่ถูก ส่วนใบมีดโกนก็จะขายขายได้ต่อเนื่อง แล้วก็ทำกำไรจากใบมีดโกนนะคะ นี่เรียกว่า captive pricing นะคะ ต่อไปเป็น two part pricing โดยบริษัทจะกำหนดราคาออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพื่อให้ครอบคลุมต้นทุนคงที่ของบริษัท แล้วก็ส่วนที่สองเพื่อให้ครอบคลุมต้นทุนผันแปรนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราเอ่อเข้าไปในสวนสนุกเราจะมีบัตรผ่านเข้าไปก่อนนะคะ อันนั้นจะเป็น part แรกที่เป็น fixed price ต่อไปเวลาเราเล่นเครื่องเล่นอะไร เราก็ต้องมีการจ่ายเพิ่มนะคะ หรือเมื่อเรารับประทานอาหารก็จะต้องมีการจ่ายเพิ่มนะคะ ตรงนี้เรียกว่า two part pricing นะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาสามารถจ่ายในระดับที่เขาไหวนะคะ เขาสามารถเลือกได้ในส่วนของต้นทุนผันแปรว่าเขาจะรับ service อะไรหรือไม่รับนะคะ ต่อไปเป็น by product pricing หรือการกำหนดราคาสำหรับผลิตภัณฑ์พลอยได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าบริษัทเราผลิตน้ำนมข้าวโพดนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์หลักก็จะเป็นตัวน้ำนมข้าวโพด แต่เราจะมีพวกกากข้าวโพดเป็นผลิตภัณฑ์พลอยได้ ซึ่งเราก็ควรจะขายออกไปนะคะ ถึงแม้จะได้ราคาไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะ ขายออกไป เพราะมันจะได้เงินมาส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยลดต้นทุนของผลิตภัณฑ์หลักเรา และทำให้กำไรของผลิตภัณฑ์หลักดีขึ้นนะคะะสุดท้ายนะคะ ข้อ หก เป็น product bundling pricing หรือการกำหนดราคาควบนะคะ กรณีนี้ขอยกตัวอย่างอย่างเช่น เราซื้อยาสีฟันคู่กับแปรงฟันค่ะ ถ้าเราซื้อแยกนะคะ ราคารวมจะสูงกว่าเวลาที่เราซื้อเป็นผลิตภัณฑ์ควบนะคะ หรือเวลาที่เราซื้ออาหารเป็นเซตอะค่ะ ถ้าเราซื้อเบอร์เกอร์ ซื้อเฟรนช์ฟรายซื้อน้ำอัดลมแยกกัน ราคารวมจะมากกว่าเวลาที่เราซื้อเป็นเซตนะคะ วัตถุประสงค์ของ product bundling pricing ก็คือเราอาจจะใช้วิธีการควบผลิตภัณฑ์ที่น่าดึงดูดกับไม่ค่อยน่าดึงดูดเข้าด้วยกันเอ่อเวลาเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดน้ำอัดลมอาจจะขายได้ยากนิดนึง แต่พอเป็นเซตลูกค้าก็จะรู้สึกสะดวกสบายคุ้มค่าค่ะ ก็ทำให้เราขายน้ำอัดลมได้เพิ่มขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของกลยุทธ์ในการกำหนดราคาสำหรับส่วนผสมผลิตภัณฑ์นะคะ เวลาที่เรากำหนดราคาสำหรับส่วนผสมผลิตภัณฑ์ เราไม่ได้โฟกัสไปที่แค่กำไรของผลิตภัณฑ์แต่ละรายการ แต่เป็นการมองภาพรวมมากกว่า ถึงแม้ตัว loss leader เอ่อ price item เนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้ loss leader pricing นะคะ แต่โดยภาพรวมถ้าเราสามารถประสบความสำเร็จในการนำลูกค้าเข้ามาในร้านและทำกำไรจากผลิตภัณฑ์อื่นได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ